เฮ้ย แม่ง ต้อง อัญเชิญวิญญาณแล้ววะ มาค่ะคนดู หนูโลอีจังมาแล้วจ้ะ แต่ตะกี้พี่ลอยอ่ะเล่นไม่ไหวอ่ะไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไหนมาสิดอกกูตบแม่งให้ยกทีมเลย อีดอกมา <laughs> โลอีจังหรือวิญญาณพ่อปู่ โลอีจังค่ะ วันนี้โลอีไม่ได้แต่งหน้าไงแต่งหน้าก็สวยอยู่
ประกาศตอนนี้เนี่ยมีโปรเบิ่มๆจากทาง Codashop ชวนทุกคนมาเติมเงินเกมจาก Riot ผ่านทาง Codashop ชำระด้วยช่องทางใดก็ได้จะได้รับโบนัสเพิ่มทุกครั้งที่เติมเงิน โอ้โห Riot แจกหนักกับ Codashop จริงๆนะครับ เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บ ไม่ต้องใช้ password ใช้แค่ Riot ID เท่านั้น อย่าลืมเติมผ่านลิงก์ของผมนะจ๊ะ
พวกอีดอกพวกเนี้ยเราอีกตบล่วงหมด คือมันจริงๆอ่ะการ solo sup มันง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าคือพี่ลอยเขาอาจจะแบบ main carry ไง แต่คือโลอีอ่ะ main sup โลอีก็เห็นมาตลอดแหละโลอีก็อยู่ในแบบร่างพี่ลอย เดี๋ยวโลอีโชว์เองเกมนี้ มาสิดอกตบล่วงหมดอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยปักหวาดไม่ตรง เอา ไม่ค่อยชิน หน้าจอมันไม่ค่อยชิน เห็นแล้วหงิด ใครบอกพ่อปู่มหามุนีเดี๋ยวตบปากแตกเลยอีดอก พงศธร สวยขนาดนี้ฮะ จะมันเป็นพ่อปู่อะไร อุ๊ยอุ๊ยฟองน้ำโลอีจังมาแล้วค่ะ มาดิอีดอกเฮ้ย สัตว์ ตาย ตายยังเครียด ขอโทษค่ะ เล่นสองคนเลยเหรอ อุ้ย เสียงรุดค่ะ ใส่อารมณ์ไปหน่อย inner มันแรง ติดไปหน่อย อุ๊ยอุ๊ยเอามีโบต่อเหรอจ๊ะ เอาสวยดิจ๊ะ ที่หนึ่ง คิวของกู ใครบอกว่าวิญญาณลอยกับโลอิจังทะเลาะกันอยู่ บ้าเราทีมเวิร์ก รวบสิรวบมันสิ รวบสิ รวบสักที มึงรวบสักทีพอลอง เพื่อน ไปแล้ว ไม่รู้ว่าสักทีอ่ะ รอฮุกอ่ะ อยากฮุกกับตะกี้อ่ะ เหมือน ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาจจะ ตายหมด อาจจะตายหมดอุ้ย ในป้อม ในป้อมสู้ในป้อม สวยจ้า สวยจ้า ทีมมันหนักเลย ไม่ไหวหรอ ไม่ไหว โรยจังโรยจังก็แบกไม่ไหวคนดูโอ้หัวเปียกไปหมดละคนดูหัวผมเปียกแล้ว โรยอีจังก็แบกไม่ไหวนะครับ ผมบอกได้แค่นี้แหละว่า เกมนี้วันนี้แม่งไม่ใช่วันของผมว่ะโอ้โห ผมให้โลอีจังมาแบกก็ยังแบกไม่ไหวอะ หนักกันไปปะเนี่ยเพื่อน ตะกี้ร้อนเกิน คือตัวร้อนแล้วหัวยังร้อนอีก อุ้ยเรียบร้อยฮุกโดนเต็มๆมาดิ มาดิ สลับล่าง ใครมีแววจะแบกได้บ้างวะเนี่ย มีไหมโอ้โห AD หรืออีกฝั่งแม่งแบบ 11,000เลยเหรอ เฮ้ยแต่โดนป้อมตีอยู่โดนป้อมตีหนัก รีเน็กเพื่อน เขาจะบวกกันอยู่แล้ว ไม่แคร์เลยเหรอเฮ้ยโอ้ AD โดน AD โดน AD โดนผมฮุก AD โดนผมฮิกฮุกโดน เอาหน่อยเอาหน่อยมันไม่มี AD มันไม่มี AD เพื่อน ไอ้ Wild Rift เนี่ยปกติผมเล่นชนะง่ายอยู่นะ วันนี้ทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย ชนะไม่เป็น นี่มาซัด เวนอยู่ไหนอะเวนไม่มีตัวยิงแทงอะ ถอยมาถอยมา โอ้โห Wild Rift เป็นเกมมันชนะยากดีนะ เงินผมเกือบเท่า AD แล้ว <laughs> ต่อยลงไป แย่งแล้วกดตะเกียงขึ้นมาอุ้ยมันได้ด้วยว่ะ กดตะเกียงนี่เฮ้ย กดตะเกียง โอ้ เราอุตส่าห์ได้เอลเดอร์ไฟมึงไม่ถอยมาก่อนเหรอเพื่อน โอ้ เปล่าสาระได้ กดกลางเดอะบล็อกเลยแล้วกัน เจอกลางอาณาเขตหน่อยเคยดูเปล่าจูจูเสือ อาณาเขตของผมอะ เจอกลางอาณาเขตหน่อยเข้ามาดิ มาดิ เจอไปดิ โอ้ย หมดพลังเล่นหมดพลังเล่นเกม มันมาแล้ววะ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะผมขออัญเชิญพ่อปู่ก่อนนะไม่ใช่พ่อปู่โลอีจัง นี่ครับวิชาอัญเชิญ คือผูกคอนะครับแล้วก็ ไม่ไหวพี่ลอยอ่ะพี่ลอยไม่ไหวเดี๋ยวโลอีเคลียร์เอง อิสยาตีมันตีดอก ตีให้เอาโซเคียนโซเคียนมัน กูฮุกนะฮุกนะ1 2 3ฮุก1ฮุก2ฮุก3โอ้ไม่โดน มันพิ้วหรือว่ากูไม่โดนวะ พี่ลอยเล่นไม่ค่อยได้แล้ว Wild Rift อะ เนี่ยโลอีเข้าไปอย่างสวยเลยอะ คุณสวยเหมือนโลอีเลยอะ อีดอกสายยาตีมันสิ เดือนละ99พอ อุ้ยทิปเปอร์น่ารักจังอะ แบกอะ เหมือนโลอีมาเดินเล่นเลยอะเกมเนี้ย แต่เนี้ย มาดีดอก โดนฮุกมึงโดน มึงโดน หนีไปได้ โลอีเสียงแตกหรอเปล่านะ มันหลุด มาค่ะ มาค่ะ ตะเกียงค่ะไดอาน่า ตะเกียงอีดอกกดสิ ฮุกโดนนะ เราก็แย่ละแต่แฟดเฟโอ้แฟดเฟก็ไม่โดน มึงตายมึงตาย ฮะ โอ้ยใช้ได้มา ไง ใช้ได้มา เกิดละ บาลอนเลยเหรอ ฮุกได้นะ วิ วิ วิเราอยู่ได้คิวนะ ปะ เอ็นกันดีกว่า มาดิ ฮุก ช่วยกูช่วยกู สวย เดินเข้ามาเฟยฟางแก้วไปทีแล้วก็ฮุกอุ๊ยหลบหรอเอลพิวหรอ ก็มาสิ ก็มาสิ ฮุกไปทีอุ๊ย ทีมดีนะทีมดีนะเกมเนี้ย เห็นไหมต้องให้โลอีมา เดี๋ยวโลอีไปก่อนนะโลอีไม่ไหวแล้วโลอีคัน อ๋อ โลอีไปแล้วครับ
ฝากด้วยนะครับ ใครที่อยากเติม LoL Wild Rift หรือว่าเกมอื่นๆในเครือ Riot สามารถเติมผ่านลิงก์ของผมได้เลย น้องโลอีจัง ขอบคุณค่ะ